Second Act Second Act
กดตั๋วก่อนครับ จะไปดูเรื่องอะไรครับผม
Second Act สาวแซ่บโปรไฟล์แสบ
เราอยากจะชวนคุณไปดูหนัง เพราะหนังเรื่องนี้เป็นโรแมนติกคอมเมดี้ จะเกลียดพุงมันจังเลย Second Act สาวแซ่บโปรไฟล์แสบหนังโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องล่าสุดของเจโล
เข้าโรงแล้วต้องดู
หนังเรื่องใหม่ของเจนนิเฟอร์โลเปซในรอบ 3 ปี 3 ปีนี้เธอไม่เล่นหนังเลย ถ้าไม่ปังบทไม่ดีเจไม่มานะคะ เจเลือกแล้ว
เจโลพูดภาษาไทยได้ด้วยเหรอ
ยาวจีชาดูกันมอมชิน
เรื่องย่อ เรื่องย่อก็คือว่าเจนนิเฟอร์โลเปซมีอาชีพเป็นแคชเชียร์แคชเชียร์ แคชเชียร์เอ๊ะ เมื่อกี้พูดคำว่าแคชเชียร์หรือแคชเชียร์ จากคนที่มีโปรไฟล์ปกติ แต่มีเรื่องเข้าใจผิดแล้วอยู่ๆก็เข้าไปทำงานออฟฟิศระดับโลก
Her resume interests me. Wharton Business School.
I'm sorry, what?
And of course, you have got to see her Facebook page.
My Facebook page?
ทุกคนก็ดูถูกเขา คุณทำไม่ได้หรอก แล้วนางก็ เดี๋ยว ดูกูดูกู
แต่ก็ต้องปิดบังตัวเองเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองมีฝีมือ อ๋อ คือจริง ๆ แล้วเป็นการซ่อนเร้นไม่ให้ใครรู้ว่าตัวเองมาจากไหน
Do you ever look at your life and wonder how you got there? If you made different choices, would you be happier?
Arthur got his MBA from Duke. He's the best man for the job.
No, sir. I am.
It's not easy getting a job for a woman your age.
Watch me.
You need to wear anything other than that. You look like Mrs. Doubtfire.
Wow, this is my office?
You're gonna come clean, right?
I can do this.
Don't confuse this Facebook thing with who you really are.
I really admire you. You're kind of who I want to be when I grow up.
Somebody call for you. Something about a job interview?
Oh my God, Franklin and Clark?
Her resume interests me. Wharton Business School.
I'm sorry, what?
And of course, you have got to see her Facebook page.
My Facebook page?
You said you wanted to be fancy, so I just like Cinderella your ass.
แปลว่า Facebook ชีโปรไฟล์ชีต้องดี โปรไฟล์ Facebook ของคุณแม่ ของชัย Facebook เขียนว่าอะไร
สวยไม่กลัวโกไว้
ของลูกล่ะคะ
สวยแซ่บลองใช้ได้
Okay.
Second Act Second Act คือจริง ๆ แล้วชีวิตจริงคนเรามันต้องมี first act second act เดี๋ยวนี้แม่ไม่ค่อยมี second act
หมายถึงรอบสอง
ไม่มีรอบสอง เราจะบอกว่า first act ของเรา เราเป็นผู้ชาย เป็นผู้ชาย ครับ ไปดูหนังนะครับ second act ครับ เข้าฉายแล้วนะครับ second act นี่เป็นตุ๊กแก่อยู่อย่างนี้
แต่ทำไมดูธรรมชาติมาก
Second Act สาวแซ่บโปรไฟล์แสบ Second Act เป็นหนังของค่ายโมโนที่นำความสนุกมาให้ เป็นหนัง feel good
Now you feeling good?
I feel good I feel good.
เป็นโรแมนติกคอมเมดี้
ดูปั๊บมีแรงบันดาลใจ
หนังเนี่ยจะสอนให้ทุกคนสู้
Who's the champ? Let's go. Who's the champ?
I'm the champ.
You're the champ. Get come on.
Yes, champ. Who's the champ? สู้
I know.
Second Act สาวแซ่บโปรไฟล์แสบ
หนังเรื่องใหม่ของเจนนิเฟอร์ โลเปซ
เข้าโรงแล้วต้องดู
Second Act Second Act
Second Act Second Act
Okay.
หนังโรแมนติกคอมเมดี้เนี่ยเราจะชอบดูว่าผู้ชายเนี่ยจะต้องถอดเสื้อหรือเปล่าเนาะ
แม่จะดูผู้ชายอย่างเดียวเลยเนาะ
เราอยู่บ้านเราไม่ค่อยได้ดูหนังโรแมนติกคอมเมดี้เราได้ดูแต่หนัง erotic comedy
I like her.
Just a moment please.
Hello.
Okay, you want to booking for two ticket second act? Okay. What lo? อ่ะเจโลใครวะโทรมาทำไม ฉันจ่ายไปแล้วบัตรเครดิตอะ Second Act สาวแซ่บโปรไฟล์แสบ
หนังเรื่องใหม่ของเจนนิเฟอร์ โลเปซ
เข้าโรงแล้วต้องดู
ใครเอา Second Act มาดันก้นฉันจียอนเอา Second Act เขาออกไป ชวนเพื่อนชวนแฟน ชวนสามชวนกันมาดูยกออฟฟิศอ่ะแปลว่าเป็นหนังที่ดูได้ทั้งออฟฟิศดูได้ทั้งครอบครัวและเพื่อนฝูงเพราะว่าหนังโรแมนติกคอมเมดี้ต้องหัวเราะกับเพื่อนพาหัวเราะหลายคน
แม่กินยายัง
หนังโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องล่าสุดของเจโล
หยุดเข้าฉายแล้ววันนี้เรื่องล่าสุดของเจโล
ไม่ใช่
Second Act สาวแซ่บโปรไฟล์แสบ
เข้าฉายเร็ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์มาดูกันเยอะๆนะคะ
ฝากกดติดตามและกดระฆังแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากตือสนิทนะจ๊ะ